สวัสดีครับ ผมจะมาสอนทำ dhcp server นะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้คำสั่ง install ไปก่อนนะครับ กด yes นะครับ ขึ้น error อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ใช้คำสั่ง ตามนี้ต่อนะครับ เพื่อหยุดการทำงาน จากนั้นเข้าไปแก้ที่ไฟล์ตามที่ผมเขียนนี้นะครับ ไว้ครับเขียนผิดครับ ต้องเป็น dhcpd โอเคครับ จากนั้นเข้าไปแก้ตรง ไอ พี วี สี่ นะครับ เขียนเพิ่มเข้าไป เหมือนเหมือนที่ผมเขียนได้เลยครับ จากนั้นเซฟเลยนะครับ เข้า ซี ดี ไปที่โฟลเดอร์ตามนี้นะครับ จากนั้นไป Copy ไฟล์นะครับ จากนั้นก็ไปแก้ไฟล์ที่เรา Copy ไว้นะครับ ให้เขียนตามที่ผมเขียนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเขียนเสร็จก็กดเซฟได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดการกันที่ Windows ต่อนะครับ Reboot ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้า Windows มาแล้วนะครับ ให้เข้ามาตรงที่ตั้ง ไอ พี นะครับ จากปกติที่เราตั้งไว้แล้ว เราจะ off ให้หมดนะครับ ให้มันสามารถเข้า ไอ พี ได้ออโต้นะครับ นี่ครับ เห็นว่าเราถึงแม้เราจะปิด ไอ พี ที่ตั้งไว้แล้ว แต่มันก็จะเชื่อมให้ออโต้นะครับ ลองเช็ค ไอ พี config ดูครับ นี่ครับ ก็จะเป็น Domain Name ที่เราตั้งไว้นะครับ ลองปิงดูครับว่าเชื่อมต่อสำเร็จหรือเปล่า โอเคครับ ปิง Google ดูครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการติดตั้ง dhcp server ครับ